สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Appleslider เนื่องจากช่วงนี้นะคะ Bitcoin ก็ราคาลง การ์ดจอก็ราคาลง เราก็เลยไปจัดการ์ดจอมา เพื่อเอามากรอบ เพื่อเอามาประกอบริกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Appleslider นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปที่จะมีนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นการ์ดจอ แปด ใบยี่ห้อ เอ็ม เอส ไอ นะคะ หกหกศูนย์ศูนย์ นะคะ เราสั่งมาจากร้านใน Shopee นะคะ เพื่อเอามาประกอบริกให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะการ์ดจอเอามาเตรียมกันก่อนนะคะ อันนี้ตัวที่เจ็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะไปนะคะ เยอะเกินไปก็ แกะจะเหนื่อยเหมือนกันค่ะ หน้าตามันก็คล้ายๆกันเนี่ยแหละค่ะ แต่เราก็ต้องแกะไปการ์ดจอใบที่แปดแล้วนะคะ ใบสุดท้ายแล้วนะคะ เราแกะ อุ้ย การ์ดจอออกมาใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ กล่องสุดท้ายค่ะ แกะออกมา เตรียมไว้ก่อนนะคะ ครบแปดใบแล้วค่ะ อุปกรณ์ต่อมาที่เราจะใช้นะคะ ก็คือเมนบอร์ดยี่ห้อ ASUS นะคะ รุ่น บี ห้าหกศูนย์ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ สาม ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เป็นโครง rig นะคะ ที่เราสั่งมาจากร้านค้าใน Shopee นะคะ เป็นโครง rig สำเร็จรูปนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เคยฝึกประกอบ mini rig ตามคลิปของเราแล้วนะคะ แล้วฝึกจนชำนาญแล้วก็ ประกอบแล้ว ไม่มีปัญหาใช้ได้นะคะ เพื่อนๆก็ลองมาประกอบ rig เซตใหญ่ๆ แบบนี้ดูนะคะ แล้วก็ rig เซตนี้นะคะ เอ่อ rig โครง rig แบบนี้ค่ะ หาซื้อได้ใน Shopee นะคะ โดยปกติแล้วโครง rig อันนี้นะคะ เขาจะมีให้วาง เอ่อ power supply นะคะ ด้านซ้ายกับด้านขวาอันนี้นะคะ แต่ว่าพอดีเราก็เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะ ก็คือย้ายให้ power supply นะคะ มาวางไว้ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็ ตรงกลางตรงนี้เราเราก็เอาเมนบอร์ดนะคะ มาอยู่ทางด้าน ด้านขวาตรงนี้นะคะ นี่นะคะเป็น power supply นะคะ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ ที่เราจะเอามาใช้ลงในการประกอบ rig นะคะ นี่นะคะ เราก็จะวางลงไปตรงกลางนี้นะคะ คือเราทำการย้ายตำแหน่งของ power supply ซึ่งปกติ rig ที่ซื้อสำเร็จรูปมานะคะ เขาจะให้วาง power supply อยู่ด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ เราก็ทำการ ย้ายนะคะมาไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ power supply มาไว้ตรงนี้ แล้วก็มันจะมีสายไฟเลี้ยงนะคะ สายไฟ ตรงนี้นะคะ มันก็จะกระจายได้ทั่วถึงนะคะ เอาไปเสียบ ที่การ์ดจอได้ทุกใบเลยค่ะ ต่อมานะคะที่เราจะต้องเตรียมก็คือสาย riser นี่นะคะ สาย riser จะเอาไว้ต่อเข้ากับเมนบอร์ดและเข้ากับการ์ดจอเพื่อต่อลงใน rig นะคะ สาสาย riser นี้นะคะ แบบนี้นะคะเป็นแบบใหม่นะคะ ที่มี สิบ คาปานะคะ อันนี้นะคะ ก็ประมาณราคา สองร้อย กว่าบาทนะคะ เราก็ยังไม่เคยลองใช้ สาย riser ที่มี สิบ คาปาแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เคยใช้แล้วใช้ดี หรือว่าผลการใช้งานเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ แต่ว่าเรามีอยู่แค่อันเดียวนะคะ เราก็เลย เอา เราก็เลยใช้สาย riser แบบเก่าที่เราเคยใช้นี่นะคะ เราก็เตรียมไว้ทั้งหมดนี้นะคะ ประมาณ แปด อันนี้นะคะ เพื่อเอาไว้ต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเสียบสาย riser เข้ากับการ์ดจอนะคะ เพื่อนๆก็เสียบสาย riser เข้ากับการ์ดจอทั้งหมด แปด ใบไว้เลยนะคะ เราเสียบเตรียมไว้เลยนะคะ เสียบอันสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ การ์ดจอเราก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนบอร์ดของเรานะคะจะใช้แรมสี่กิกก็พอนะคะ ราคาประมาณ ห้าร้อยหกร้อย บาทนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น ฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี เอ็ม ทู นะคะ ราคาประมาณ เก้าร้อย บาทค่ะ ส่วนเมนบอร์ดรุ่นนี้นะคะจะใช้ Wi-Fi แบบ เอ่อ เอ็ม ทู ได้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ตรงนี้ก็สามารถจะมาเสียบ Wi-Fi ที่ ยู เอส บี ธรรมดาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ มานะคะเราก็จะมา ใส่ การ์ดจอนะคะเข้ากับตัว ขา rig นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เพื่อนๆจะใส่ การ์ดจอเข้ากับขา rig นะคะ ก็ อยากจะให้ใช้ สักหลาดนะคะที่รองขาโต๊ะนะคะ มาแปะไว้ก่อนนะคะ เพื่อกันว่าไอตัว แหลมๆของตัวการ์ดจอเนี่ยค่ะ จะไปทิ่มกับตัวขาอลูมิเนียมนะคะ อาจจะทำให้เกิด ไฟ ไฟไฟ ไฟลัดวงจรมาสร้างความเสียหายให้กับเมนบอร์ดของเราได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแปะไว้ ทุกตำแหน่งที่จะใส่การ์ดจอแปดใบนี้เลยนะคะ เราก็ค่อยๆแปะไปนะคะ แปะไปจนครบตำแหน่ง ที่ใส่การ์ดจอของเรานะคะ แปะครบแล้วค่ะ เราก็ไข การ์ดจอติดเข้ากับขาริกไว้นะคะ เดี๋ยวเราไขไปที่สองต่อนะคะ ไขการ์ดจอใบสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนบอร์ดตัวนี้นะคะ เราจะเสียบการ์ดจอได้แค่ สี่ใบนะคะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ มันไม่พอสำหรับการ์ดจอ แปด ใบนะคะ เราเลยต้องเพิ่ม การ์ดเพิ่มช่องเสียบการ์ดจอนะคะ เราจะใช้ สอง อันนี้นะคะ เพื่อเพิ่มการ์ดจอเอาไว้ให้เสียบได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเสียบช่องเสียบการ์ดเพิ่มช่องการ์ดจอนะคะ เราจะเสียบตรงไหนก็ได้นะคะ เสียบเข้าไปเลยนะคะ นี่นะคะ อันที่สองเราก็จะมาเสียบตรงนี้ เพื่อนๆจะเสียบตรงตำแหน่งไหนก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะเสียบสาย riser เข้ากับช่องเสียบการ์ดจอนะคะ เพื่อนๆก็แบ่ง สายให้ดีนะคะ ให้มัน เพื่อให้สายมันถึงนะคะ อีกฝั่งนึงนะคะ เราก็เสียบไปให้ครบ อีกสี่เส้นนะคะ ต่อมานะคะ เพื่อนๆก็เสียบสายไฟ เลี้ยงเมนบอร์ดนะคะ แล้วก็เสียบสายไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะคะ แล้วเราก็จะมาเสียบไฟเลี้ยงสาย riser กันนะคะ มานะคะ เราก็จะมาเสียบสายไฟเรียงการ์ดจอนะคะ เราก็ต่อให้ครบนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เราประกอบการ์ดจอ หกหกศูนย์ศูนย์ นะคะ แปด ใบเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะคะ มันยุ่งๆหน่อย ถ้าเพื่อนๆไปประกอบเพื่อนๆก็ไปเรียงสายกันเอาเองนะคะ การ์ดจอ แปด ใบลง rig อันนี้นะคะ เอ่อ มี ค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะ แรงขุดที่ได้นะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ เอ็ม เอช นะคะ กินไฟอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากลองประกอบค่ะ ก็ลองไปประกอบกันดูได้นะคะ การประกอบริกในการขุดเหรียญตอนช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะมองว่ามันไม่คุ้มนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ มันเป็นช่วงที่เหมาะกับการลงทุนนะคะ เพราะว่าการ์ดจอก็ราคาถูกลงเยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขุด เรามาประกอบริกตอนนี้แล้วก็ขุดนะคะ ให้มองว่าเราขุดแล้วก็เป็นการขุดเหรียญเพื่อให้ได้จำนวนนะคะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้นะคะ เก็บไว้เอาไปขาย ในอีก สอง ปีข้างหน้านะคะ ที่มี การ halving ของ Bitcoin นะคะ ช่วงนั้นนะคะ เราจะขายได้ในราคาสูงนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆขุดตอนนี้แล้วก็ ขายในตอนนี้เท่ากับว่าเอาไปแลกแค่ได้ค่าไฟนะคะ ได้แค่ค่าไฟก็คือไม่ได้อะไรเลยค่ะ เท่ากับว่าไม่คุ้มนะคะ เราให้ขุดแล้วก็เก็บให้ได้จำนวนเหรียญคริปโตให้ได้มากๆนะคะ แล้วก็ไปมองที่อีก สอง ปีข้างหน้านะคะ ตอนนั้นนะคะ เราก็จะได้เห็นเงินคุ้มกับการลงทุนในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปซื้อการ์ดจอในอีก สอง ปีข้างหน้าที่ราคา Bitcoin ราคาเหรียญคริปโตมันขึ้นแล้ว เพื่อนๆก็จะไม่ได้การ์ดจอในราคาถูกเหมือนกับตอนนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เพื่อนๆอยากจะขาย Ethereum ที่เราขุดมาได้ก็ขายเป็น Ethereum มา เก็บเป็นเหรียญ Bitcoin ก็น่าจะคุ้มอยู่นะคะ เราก็ ที่เราขุดๆอยู่นะคะ เราก็ขาย Ethereum แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นถือเหรียญ Bitcoin แทนนะคะ อันเนี้ยค่ะ ถือว่าคุ้มนะคะ เราไปเจอกันที่อีก สอง ปีข้างหน้านะคะ ดูว่าใครจะเก็บเหรียญคริปโตได้เยอะกว่ากันนะคะ แล้วรอไปเป็นเศรษฐีในอีก สอง ปีข้างหน้านะคะ วันนี้นะคะ พบกันเท่านี้ วันนี้สวัสดีค่ะ